สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ผมจะมาสรุปโค้งสุดท้าย เลขเด่น2ตัวบน2ตัวล่างงวดประจำวันที่1มิถุนายน 2565 ลงคลิปให้สมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางเลขเด่นนะครับซึ่งเป็นเลขท้าย2ตัว บนและ2ตัวล่างผมก็ได้มีเลขสูตรนะครับ ที่ได้คำนวณสรุปเลขเด่นมาสรุป ในชุด2ตัวบน2ตัวล่างให้สมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่1มิถุนายนครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการคิดสูตรหวยหาเลขเด่น โค้งสุดท้าย2ตัวบน2ตัวล่างสูตรเลขเด่น ล่าง4สูตรชนกันและสูตร เลขเด่นบน3สูตรชนกันเพื่อหาเลขตัวเด่น จับคู่2ตัวบนล่างเป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้สติพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาดูสูตรการ สรุปเลขเด่นนะครับ ซึ่งเป็นเลขเด่นล่างครับมีด้วยกันทั้งหมด4สูตรครับสูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3สูตรที่4ครับ ในแต่ละสูตรนั้นผมก็ได้นำเลขนะครับตัวเลขที่ได้ลงคลิปให้สมาชิก ดูเป็นแนวทางครับสูตรที่1เป็นเลขกำลังวันนะครับเป็นเลขกำลังวัน มาย้อนดูเลขกำลังวันครับ ผมได้นำมาจาก หวยวันพุธนะครับเลขกำลังวันพุธครับสรุปเลข4สูตรชนกันนะครับได้เลขเด่น4สูตรชนกัน1กับ4ครับ3สูตร2สูตร6 5 6 8 9 2 3นะครับรวมตัวเลขเข้าด้วยกัน1 4 5 6 8 9 2 3ครับนี่คือสูตรในชุดที่1นะครับ สูตรในชุดที่1นะครับที่ได้สรุปเลขกำลังวันครับ1 4 5 6 8 9 2 3ในชุดที่2นะครับเป็นเลข เด่นหลัก10หลักหน่วยล่างมาย้อนดูกันนะครับ เลขหลักหน่วยหลัก10ล่างครับเป็นสูตรนะครับที่ผมได้นำ2สูตรชนกันได้เลขเด่นนะครับ1 2 3 4 5 7 9 0ครับมาครบทั้งหลัก10ทั้งหลักหน่วยครับในสูตร นี้ครับในสูตรนี้มาครบทั้งหลัก10หลักหน่วยเป็นสูตรที่2ครับในสูตรที่2นะครับ 1 2 3 4 5 7 9 0 ครับส่วนสูตรที่ 3 เป็นเลขรวมหลัก 10 หลักหน่วยเป็นสูตรหลัก 10 หลักหน่วยครับ1 2 4 6 7 9 4 5 9 0 ครับเป็นเลขสูตรหลัก 10 หลักหน่วยครับมาย้อนดูครับ เลขสูตร 10 หน่วยครับ 10 หน่วยก็คือ หลัก 10 1 2 4 6 7 9 หลักหน่วย 4 5 9 0 รวมทั้ง 2 สูตรเข้าด้วยกันนะครับรวมทั้ง 2 หลักเข้าด้วยกันนะครับ เป็นชุดเดียวกันนะครับเป็นชุดเดียวกันในเลขหลัก 10 หลักหน่วยครับ1 2 4 6 7 9 4 5 9 0 ครับส่วนในชุดที่ 4 ครับ1 4 7 9 1 2 4 7 เป็นเลข ปักหลักนะครับเป็นเลขสูตรปักหลักมาย้อนดูสูตรปักหลัก 10 หลักหน่วยล่างครับมา สูตรปักหลัก 10 ล่างครับงวดวันที่ 1 ที่ลงคลิปไปเลยครับ9สูตรชนกันได้เลขเด่นนะครับ1 4 7 9ครับ1 4 7 9แล้วก็ด้านหลักหน่วยครับ ด้านหลักหน่วยนะครับงวดวันที่ 1 มิถุนายน9สูตรชนเช่นเดียวกันครับ ได้เลขเด่นนะครับ1 2 4 7ครับ1 2 4 7นะครับนี่คือสูตรทั้ง ในชุดที่ 4 ครับ1 4 7 9 1 2 4 7ครับเมื่อได้เลข3 4สูตร4ชุดครับชุดสูตร1สูตร2สูตร3สูตร4ผมสรุปเลขเด่นชนกันทั้ง4สูตรนะครับทั้ง4สูตรได้เลขชนเด่นกันอยู่ที่4ตัวครับ1 2 4 9ครับ1 2 4 9นะครับมาดูครับเลข1ครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตรครับเลข2ครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตรครับเลข3ครับ1สูตร2สูตร ชน2สูตรไม่ครบ4ครับเลข4ครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตรครับเลข4 4สูตรนะครับเลข5ครับ1สูตร2สูตร3สูตรสูตรที่4ไม่มีเลข5ครับ เลข6ครับ1สูตร2สูตรชน2สูตรเลข7ครับ สูตรที่1เลข7ไม่มีข้ามครับข้ามไปนะครับเลข8ครับ1สูตรสูตรที่2ไม่มีเลข8ก็ข้ามครับเลข9ครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตรครับเลข9 4สูตรเลข0ครับสูตรที่เลข0ไม่มีข้ามนะครับสรุปนะครับเลขที่ชนเด่นกันนะครับ4สูตรได้เลข4ตัวครับ4ตัวที่ชนกันก็มี1 2 4 9ครับ1 2 4 9 4ตัวครับ ผมนำเลข4ตัวนะครับ1 2 4 9มาจับคู่ชุด2ตัวล่างนะครับในชุด2ตัวล่างก็สรุปจับคู่ชุด2ตัวล่าง ในทั้งหมดนะครับ1วางหลัก10จับเลขในกลุ่มนะครับจับคู่ในกลุ่ม วางหลัก10ก่อนครับจะได้1 1 1 2 1 4 1 9 2วางหลัก10นะครับจับคู่กับเลขในกลุ่ม4ตัวนะครับจะได้2 1 2 2 2 4 2 9 4วางหลัก10จับคู่กับเลขในกลุ่ม4ตัวครับจะได้4 1 4 2 4 4 4 9 9 วางหลัก 10 นะครับ จับคู่ในกลุ่มในเลขในกลุ่มครับ4ตัวจะได้ 91 92 94 99 นะครับ ทั้งหมดสรุปจับคู่ไว้ในชุด 2 ตัวล่างครับ 16 ชุดด้วยกันครับ ใน 16 ชุดนี้ต้องมาลุ้นกันครับ จะมาตามสูตรสรุปเลขเด่นหรือไม่ครับ นี่คือข้อมูลเลขท้าย 2 ตัวล่างครับ ใน 16 ชุดนี้ครับ ผมสรุปชุดดึงเด่นไว้ ดังนี้ครับ ในชุดดึงเด่นที่ผมสรุปไว้ครับจาก 16 ชุดดึงเด่นไว้ที่ 3 ชุดครับ 3 ชุดความน่าจะเป็นคือ 1 4 4 4 และ 9 4 ครับ 1 4 4 4 9 4 3 ชุดเท่านั้นครับ จะมาหรือไม่ครับใน 3 ชุดนี้ต้องมาลุ้นกันครับ นี่คือข้อมูลเลขท้าย 2 ตัวล่างในช่วงโค้งสุดท้าย จากการสรุปเลขสูตรนะครับ จากสรุปเลขสูตรที่ลงที่สมาชิกดู ว่า ในช่วงโค้งสุดท้ายจะมาหรือไม่ครับ ต้องมาลุ้นกันครับใน3 ชุดนะครับ 1 4 4 4 และ 9 4 ครับ สมาชิกท่านใดที่ไม่ชอบตัวเลขในกลุ่มนี้ครับ ก็ นำตัวเลขนะครับนำตัวเลขในกลุ่ม 16 ชุด ไปตัดครับท่านใดที่มีสูตรแนวทางคลิปคำนวณได้เลขเด่น 10 หน่วยครับนำมาตัดกันนะครับ ใน 3 ชุดนะครับ 1 4 4 4 9 4 ครับ เด่นชัดที่สุดนะคือ เด่นชัดที่สุดก็น่าจะเป็นที่ 1 4 ครับ น่าจะเป็นที่ 1 4 ครับ น่าจะชัดเจนที่สุดนะครับ น่าจะชัดเจนที่สุด น่าจะเป็นตัวเลขที่เด่นที่สุดคือ 1 4 ครับ เลขท้าย2ตัวล่าง มาลุ้นกันครับว่า 1 4 จะมาหรือไม่ครับ ถ้ามา 1 4 ก็จะตรงกับสูตรกำลังวันนะครับ มาย้อนดูครับ มาดูหวยวันพุธครับที่ลงคลิปไปครับ เป็นเลขกำลังวันครับ เป็นเลขกำลังวันสรุปเลข 4 สูตรชนกันครับ 4 สูตรชนเด่นกัน ด้วยได้ชนเด่นอยู่ที่ 2 ตัวครับ 1 กับ 4 ครับ 1 กับ 4 1 กับ 4 2 ตัวนี้ถ้าจับคู่นะครับ บางงวดก็จะมาเป็น 2 ตัวบน 2 ตัวล่างครับ ชุดใดชุดหนึ่งครับ แต่ในงวดวันที่ 1 มิถุนายนนะครับ ที่สรุปชุดเด่น 2 ตัวล่างไว้ ก็จะตรงที่ 1 4 ครับ 1 4 น่าจะเด่นชัดที่สุดนะครับ นี่คือข้อมูลในเลขท้าย 2 ตัวล่างงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายนครับ มาลุ้นกันครับ มาลุ้นกันเลยครับว่าเลขท้าย 2 ตัวล่างจะมาที่ 1 4 หรือไม่ครับ 1 4 หรือไม่หรือจะมา 4 4 หรือจะมา 9 4 ครับ แต่เด่นที่สุดน่าจะเป็นที่ 1 4 ครับ นี่คือข้อมูลเลขท้าย 2 ตัวล่างครับ มาดูชุด 2 ตัวบนกันต่อครับ มาสรุปเลขเด่นบนกันต่อครับ เลขเด่นบนนะครับ เป็นเลขเด่นมาครบ 2 ตัวบนนะครับ 2 ตัวบนมาทั้ง 10 ทั้งหน่วยครับ ผมได้นำเลข 3 สูตรชนกันครับ 3 สูตรที่ชนกันสูตรชุดที่ 1 เป็นเลขกำลังวันนะครับ เป็นเลขกำลังวันสรุปเลขกำลังวันพุธนะครับ 4 สูตรชนกันได้เลขเด่นนะครับ 1 4 5 6 8 9 2 3 ครับ 1 4 6 8 9 2 3 ในสูตรชุดที่ 2 ครับเป็นเลขสูตรหลัก 10 หลักหน่วยบนครับ ผมรวมเข้า 2 สูตร 2 หลักเข้าด้วยกันครับ ลอง 2 หลักเข้าด้วยกัน 1 3 4 6 8 9 1 3 5 6 8 0 มาย้อนดูครับ มาดูสูตรเด่นบนนะครับ เด่นบนผมได้นำมาจาก ในหวยวันพุธนะครับ ในชุดหวยวันพุธครับ เลขเด่น บนนะครับ สูตรหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยที่ลงคลิปไปนะครับ ผมเน้นเฉพาะหลัก 10 และหลักหน่วยครับ หลัก 10 ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ 1 3 4 6 8 9 หลักหน่วย 1 3 5 6 8 0 นะครับ 1 3 5 6 8 0 ในสูตรหลัก 10 หลักหน่วยนะครับ ในชุดนี้ครับ 10 หน่วยครับ 1 3 4 6 8 9 1 3 5 6 8 0 ครับ และด้านสูตรที่ 3 ครับ สูตรที่ 3 ผมได้นำมาจากเลขปักหลักนะครับ เลขปักหลัก 10 และหลักหน่วยบนนะครับ รวม 2 หลักเข้าด้วยกันนะก็มีเลขนะครับ 3 5 7 8 2 3 7 9 ครับ 3 5 7 8 2 3 7 8 7 9 มาย้อนดูครับมาดูเลขปักหลัก 10 บนครับวันที่ 1 ครับที่ผมได้สรุปเลข 9 สูตรชนกันนะครับ ได้เลขเด่น 9 สูตรชน 3 5 7 8 ครับ 3 5 7 8 และ ด้านหลักหน่วยครับ ด้านหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยนะครับ 9 สูตรชนกันเช่นเดียวครับ สรุปเลข 9 สูตรชนกันได้เลขเด่น 2 3 7 9 นะครับ 2 3 7 9 นะครับ 2 3 7 9 นี่คือ หลักหน่วยครับงวดวันที่ 1 ครับที่ลงคลิปไปครับ ผมได้นำเลข 2 หลักนะครับ หลัก 10 หลักหน่วย เป็นเลขปักหลักรวมเข้าด้วยกัน ก็จะเป็น 3 สูตรครับ สูตร 1 สูตร 2 สูตร 3 ครับ เมื่อเลข 3 สูตรนะครับ ก็จะสรุปเลข 3 สูตรชนกันครับ เพื่อหาเลขตัวเด่นมาจับคู่ 2 ตัวบนครับ มาดูที่ผมสรุปชนเด่นไว้ครับ สรุปชนเด่นไว้มีด้วยกัน 4 ตัวครับ 4 ตัวชนเด่นมี 3 5 8 9 ครับ 3 5 8 9 นะครับ มาดูมานับแต้มชนเด่นครับ เลข 1 ครับ 1 สูตร 2 สูตร สูตรที่ 3 เลข 1 ไม่มีข้ามครับ เลข 2 ครับ 1 สูตร สูตรที่ 2 เลข 2 ไม่มีข้ามครับ เลข 3 ครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตรครับ เลข 3 ตัวที่ 1 3 สูตรครับ เลข 4 ครับ 1 สูตร 2 สูตร สูตรที่ 3 เลข 4 ไม่มีครับ เลข 5 ครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตรครับ เลข 5 3 สูตรนะครับ 3 สูตรเป็นตัวที่ 2 ครับ เลข 6 ครับ 1 สูตร 2 สูตร สูตร 3 เลข 6 ไม่มีครับ เลข 7 ครับ สูตรที่ 1 เลข 7 ไม่มีข้ามครับ เลข 8 ครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตรครับ เลข 8 3 สูตรครับ เลข 9 ครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตรครับ เลข 9 3 สูตร เลข 0 ครับ สูตรที่ 1 เลข 0 ไม่มีข้ามนะครับ สรุปนะครับ เลขชนเด่น 4 ตัวครับ 3589 ครับ 3589 เป็นเลขเด่นหลัก 10 หลักหน่วย 2 ตัวบนครับ ผมจะนำเลข 4 ตัวครับ 3589 จับคู่ชุด 2 ตัวบน ดังนี้ครับในชุด 2 ตัวบนมาดูการจับคู่ครับ3วางหลัก 10 นะครับจับ คู่กับเลขในกลุ่ม 4 ตัวครับจะได้ 3 3 3 5 3 8 3 9 5 วางหลัก 10 จับคู่กับเลขในกลุ่ม 4 ชุดนะครับจะได้ 5 3 5 5 5 8 5 9 ครับ 8 วางหลัก 10 จับคู่กับเลขในกลุ่ม 4 ตัวครับจะได้ 8 3 8 5 8 8 8 9 ครับ 9 วางหลัก 10 จับคู่ในกลุ่มนะครับ 4 ตัวครับจะได้ 9 3 9 5 9 8 9 9 รวมทั้งหมดนะครับในชุด 2 ตัวบน 16 ชุดด้วยกันครับนี่คือชุดเลขท้าย 2 ตัวบนช่วงโค้งสุดท้ายครับผมสรุป เลขเด่นชนกันนำมาจับคู่ได้ 16 ชุด มาลุ้นครับ 16 ชุดนี้จะมาตามสูตรคำนวณหรือไม่ครับ ส่วนในชุด ดึงเด่นครับที่ผมจะสรุปชุดดึงเด่นจากใน 16 ชุดครับใน 16 ชุดนี้ผมสรุปเด่นไว้อยู่ที่นะครับที่สรุปเด่นความน่าจะเป็นไว้ที่ 4 ชุดครับ 4 ชุดที่สรุปเด่นก็จะมี 3 5 3 8 5 3 5 8 ครับ 3 5 3 8 5 3 และ 58 ทั้งหมดนะครับมีด้วยกัน 4 ชุดครับมาลุ้นครับ 4 ชุดนี้จะมาหรือไม่ครับ ใน 4 ชุดนี้ครับชุดเด่นที่สุดนะครับชุดเด่นที่สุดน่าจะเป็นที่ เลข 83 ครับ 83 น่าจะเด่นที่สุดครับ 83 เด่นที่สุดครับส่วนชุดรองน่าจะเป็น 53 ครับรอง 53 ครับนี่คือข้อมูลนะครับมาลุ้นกันครับ เลขท้าย 2 ตัวบนงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2565 จะลงท้ายด้วย 83 หรือไม่ครับนี่คือข้อมูลแนวทางนะครับทั้งหมดนะครับสมาชิกท่านใดที่มีสูตรคำนวณเลขเด่นติดหลักเลขติดนะครับ 10 หน่วยเลขท้าย 2 ตัวบนก็นำมาเทียบมาชนนะครับจะได้ตัวเด่นตรงใจท่านมากที่สุดนะครับนี่คือข้อมูล แนวทางนะครับสมาชิกทุกท่านท่านผู้ชมทุกคนครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณรับชมก่อนตัดสินใจนะครับตัวเลขที่ได้นำมาลงที่เป็นสมาชิกดูเป็น เลขสูตรคำนวณท่านนะครับจะมาตามสูตรคำนวณที่ผมได้ คำนวณเลขเด่นลงที่สมาชิกดูเป็นแนวทางหรือไม่ก็ต้องมาลุ้นกันครับในงวดวันที่ 1 มิถุนายนนะครับ ขอบคุณสมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกแรงใจครับที่เข้ามาติดตาม รับชมชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางเลขเด่นนะครับซึ่งเป็นช่วงโค้งสุดท้าย ผมก็ได้สรุปเลขเด่น บนเด่นล่างครับนำมาจับคู่ชุด 2 ตัวทั้งบนทั้งล่างสรุปชุดดึงเด่นให้สมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้น หาข้อมูลสูตรหวยดีๆ เลขเด่นๆ ลงคลิปให้กับสมาชิก ได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับ ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง งวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2565 เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ